กายทั้งสิบสองมิติ ว่าด้วยมิติการเลื่อนระดับทางจิต หนึ่งถึงสิบสอง เมื่อจิตเราแผ่กว้างไปเท่าไร กายแห่งการรองรับจิตก็แผ่ขยายไปเท่านั้น มิติที่หนึ่ง อาณาจักรแร่ธาตุหินคริสตัล มิติที่สอง สรรพสัตว์และพืช มิติที่สาม โลกมายาจิตทวิ แปลว่าความเป็นคู่เท่ากับยึดดี ชั่ว บุญ บาป มีชอบไม่ชอบ นรก สวรรค์ ยึดถูกผิดในใจตน คือโลกเรานี่แหละ เป็นโลกวัตถุจับต้องได้ สามดี เท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูง การเลื่อนระดับจิตจากมิติที่สามเข้าสู่มิติที่สี่ เราเลื่อนผ่านฝันกันทุกค่ำคืน ทุกคนอยู่แล้ว เพราะจิตญาณชั้นสูงจากหลายล้านดวงดาวมาช่วย ส่งคลื่นคือคลื่นเสียงในหัวที่เราได้ยินอยู่นี่ล่ะ เป็นมิติที่สี่ โลกแห่งวิญญาณ สามสิบเอ็ด ภพภูมิ เป็นมิติที่ห้า ไร้ทวิ คือเข้าใจจิตหนึ่ง จิตไร้การตัดสิน เปรียบเทียบถูกผิดในใจตน เมื่อเปลี่ยนเป็นมิติที่ห้าแล้ว หลังจากนั้นการยกระดับจิตขั้นต่อไปก็ง่ายละ เพราะไม่เป็นขั้วหรือข้อจำกัดใดๆ มิติที่หกจะมีจิตสำนึกตระหนักรู้แห่งกายเด็กอันศักดิ์สิทธิ์ของตน จะมีจินตนาการเพื่อก่อเกิดการสร้างสรรค์อย่างง่ายดาย เราจะสามารถเขียนและตั้งโปรแกรมให้กับตัวเอง หรือเป็นผู้เขียนชะตาให้กับมิติสาม มิติห้าได้ไหลลื่นไป บทมายาแห่งพลังงานเพื่อเลื่อนระดับขั้นต่อไปได้โดยง่าย มิติเจ็ด กลับคืนสู่จิตวิญญาณต้นธาตุของตนเอง จะกลายเป็นร่างของครอบครัวของจิตวิญญาณของตน หน้าที่คือจะลำเลียงเอาคลื่นความถี่จากระดับสูงลงสู่เบื้องล่าง เป็นผู้นำทางกายทุกกายที่ครอบครัวจิตวิญญาณที่จะมาสวมใส่อีกด้วย มิติแปด เป็นพลังงานแม่แบบ กายจะไม่เป็นเดี่ยว จะเป็นแม่พิมพ์แม่แบบของการเป็นต้นฉบับของทุกกายทุกโลก ของโลกแห่งการทดลองของโลกความเป็นจริง มิติเก้าไม่มีความเป็นเอกเทศเหลืออยู่เลย จะดำรงอยู่ มีแต่จิตสำนึก ตระหนักรู้ล้วนๆ ถ้าเมื่อใดจิตสำนึกแบบกลุ่ม ต้องการมีประสบการณ์ขนาดแห่งแห่งกายเนื้อที่เล็กไปกว่า ดาวเคราะห์โลก ทั้งดวงก็ไม่สามารถรองรับจิตขนาดนี้ได้ ตัวอย่างเช่นพระแม่ธรณี แม่กายอา มิติสิบ จิตสำนึกแบบกลุ่มจะขยายตัว มีแต่กายแห่งระบบสุริยะ ทั้งระบบเท่านั้นที่จะมารองรับกายแห่งแสงขนาดนี้ไว้ได้ มิติสิบเอ็ด จิตจะขยายตัวมากขึ้นไปอีก มีแต่กายแห่งกาแล็กซี่เท่านั้น ที่จะรองรับจิตระดับนี้ได้ มิติสิบสอง เราจะกลับไปสู่แหล่งกำเนิด จิตสำนึกเป็นเอกภาพ วัตถุธาตุทางกายภาพของจักรวาลในท้องถิ่นของตนเอง ในแต่ละจักรวาลล้วนมีพระพุทธเจ้า แต่ละพระองค์ปกครองอยู่ เช่นแดนสุขาวดี พุทธเกษตร มีพระอมิตาพุทธเจ้าปกครองเช่นกัน พระโยไลยพระพุทธเจ้า แม้จะมีจักรวาลเป็นแสนล้าน ก็มีพระพุทธเจ้าปกครองเป็นแสนล้านพระองค์เช่นกัน ก็อดพระผู้สร้างจะมีรูปธรรมที่หลากหลายมิติ ที่ไม่ได้ดำรงอยู่ในรูปแบบวัตถุธาตุทางกายภาพเช่น พวกกลุ่มเทวะมหาเทพจะดำรงอยู่ความตระหนักรู้ล้วนๆ จิตอิสระไปทั่วทุกมิติ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น จะสร้างกายขึ้นมาแบบใดก็ได้ ไปทุกมิติ ทุกการใดๆก็ย่อมได้ และกลับคืนไปสู่จิตสำนึกตระหนักรู้มวลรวมได้อย่างง่ายดาย สามารถสวมใส่กายมนุษย์ เพื่อช่วยเหลือเฉพาะกิจเฉพาะการก็ได้ ส่วนมากจะส่งคลื่นผ่านกายอย่างเช่นที่เรากำลังขอให้ทุกคนได้ทำอยู่ในขณะนี้ คือแผ่แสงโพล่งจิตช่วยล้างพลังงานเก่าลบๆสู่สังสารวัฏนี่เอง ด้วยรักผมนพ อัศวะ